สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มารับชมวิธีการเขียนวงจร แบบทางเลือกนะครับด้วยภาษา SFC นะครับ สำหรับโปรแกรมก็จะเป็นโปรแกรม PLC ของ Mitsu เหมือนเดิมนะครับ เรามาเริ่มที่หน้าแรกเลยนะครับ ให้เราปรับจาก Ladder นะครับมาเป็นภาษา SFC นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากด โอเคเลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาที่หน้าตารางบล็อก title ตัวนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปก็จะขึ้นหน้าต่างบล็อก Information Setting นะครับ ให้เราติ๊กไปที่ Ladder Block ก่อนนะครับ เพื่อไปเขียนโปรแกรมเริ่มต้นการทำงานนะครับ ของ state relay ตัวแรกนะครับ ตรงนี้ ให้เราใช้ หน้าสัมผัสนะครับ F5 แล้วก็รีเลย์พิเศษนะครับ M8002 นะครับ เป็น state relay เริ่มต้นตัวนี้จะเป็นพันนะครับ สั่ง การทำงานนะครับ แล้วก็เซตที่ S0 นะครับ SET S0 เป็น state relay ตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ F4 หลังจากที่เขียนคำสั่งให้ S0 เริ่มทำงานนะครับ ในหน้า ladder block เรียบร้อย แล้วก็กลับไปที่ ตารางบล็อก title ตัวนี้นะครับ แล้วก็มา ติ๊กที่บรรทัด นะครับ บรรทัด number 1 ต่อนะครับ จาก 0 แล้วก็มา 1 ก็ คลิกเข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ ก็ตรงนี้ให้เราติ๊กที่ SFC block นะครับ SFC block แล้วก็ execute เข้าไปนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มดำเนินการต่อนะครับ ก็จะมาเข้าที่หน้านี้นะครับ จะสังเกตว่า S0 จะโชว์ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น state relay ตัวเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราขยายนะครับเพื่อ จะได้เขียนได้ง่ายๆนะครับ เป็นที่ 150 เลยแล้วกันนะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นเรามาเริ่มเขียน สำหรับคลิปนี้ก็จะเขียนเป็นวงจรสวิตช์ วงจรทางเลือกนะครับ แบบ 3 วงจรให้ดูนะครับ ขอเริ่มเลยนะครับ เอาเป็น สัก 4 step นะครับ 4 step แบบนี้เราก็ Enter ได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นโชว์ให้เราแบบนี้นะครับ พอถึงตัว step state relay ตัวที่ 4 นะครับ หมายเลข 13 ก็คือ S13 นะครับ state relay ตัวที่ 13 นะครับ พอตรงนี้ เราก็ Enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ Enter เพื่อที่จะกลับไปที่ ตำแหน่ง0นะครับ State Relay S0 เราก็พิมพ์ เลข0เข้าไปเลยนะครับ อันนี้ต้องใส่เป็นจัมป์นะครับเป็นจัมป์ไป 0 แล้วก็ โอเค แบบนี้นะครับ เรียบร้อย แถวแรกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเขียนแถวที่ 2 กันต่อเลยนะครับสำหรับในแถวที่ 2 ก็เช่นเดียวกันนะครับ วิธีการเขียนนะครับ ก็คลิกไปที่ ตำแหน่ง transfer นะครับตำแหน่ง 0 แล้วก็เรา enter ขึ้นมาดูนะครับ กด drop down ตรงนี้ลงมานะครับ ใช้ขีดเดียวนะครับที่เขียนว่าถ้าจาก TR ลงมาเป็นขีดเดียวเส้นปะไข่ปลาตัวนี้ตัว D นะครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่อในวงจรที่ 2 แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ คลิกเมาส์มาที่ วงจรที่ 2 เลยนะครับ แล้วก็ Enter แบบเดิมนะครับ แบบนี้ง่ายๆนะครับ การเขียน SFC ภาษา SFC นะครับ ถ้าเข้าใจก็ สามารถเขียนได้ค่อนข้างเร็วนะครับ พอมาถึงตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ เราก็มาดูที่ drop down ตัวล่างใช้ตัว C นะครับ เป็น ไข่ปลาตัวนี้นะครับ แล้วก็ โอเค การเชื่อมต่อแบบนี้แล้วก็มาใส่ เส้นเชื่อม TR ตัวนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ก็เพิ่มอีกแถวหนึ่งครับ สัก 3 แถวก็น่าจะโอเคนะครับ แล้วค่อยมาใส่อุปกรณ์เงื่อนไข เพื่อให้เกิดการทำงานได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ เส้นปะเดียวนะครับ เพิ่มเข้าไปอีก 1 วงจรนะครับ แล้วก็ Enter ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราเร่งความเร็วได้นะครับ พอถึงตรงนี้เราก็ใส่สัญลักษณ์เชื่อมต่อตรงนี้เรา เดี๋ยวเราใส่ตำแหน่ง TR ไปก่อนเลยนะครับ โอเค แล้วก็ ลองใส่เชื่อมต่อดูก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ใช้ C เหมือนเดิมนะครับ โอเค เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเงื่อนไขวิธีการ ใส่วงจร กันเลยนะครับว่าเราจะกำหนดการทำงาน แบบไหนนะครับ เริ่มใส่เงื่อนไขการทำงานที่ตัวแรกเลยนะครับเอาแบบง่ายๆนะครับใช้ timer ทำงานแบบอัตโนมัติก่อนเลยนะครับเพื่อความเข้าใจพื้นฐานในเบื้องต้นนะครับตัวแรกเราให้เป็น T0 เอาแบบเร็วนิดนึงนะครับ K15 ก็คือ 1.5 วินะครับตัวนี้แล้วก็กด F4 นะครับหลังจากนั้นมาที่วงจรแรกก่อนนะครับตรงนี้เป็น T0 เพราะฉะนั้นตำแหน่ง transfer เราก็ให้เป็น T0 เช่นเดียวกันครับ T0 แล้วก็กด Enter อีกทีเพื่อใช้คำสั่ง transfer นะครับ TRAN แบบนี้นะครับ โอเค เราไล่มาทีละวงจรเลยนะครับ T0 แล้วก็มาเป็น ตรงนี้เป็น T1 นะครับ T1 K15 แบบนี้นะครับ แล้วก็ถัดลงมาป้อนไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ตรงนี้ก็เป็นหน้าสัมผัสนะครับ F5 T1 TRAN โอเค T1 เสร็จแล้วมาตรงนี้ก็เป็น T2 นะครับ F หรือกด F7 ก็ได้นะครับ T2 K 15 Enter นะครับแล้วก็ตำแหน่ง transfer นะครับเพื่อให้การทำงานระหว่าง state relay สามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับตรงนี้ก็เป็น T2 นะครับ F5 T2 Enter Convert เรียบร้อยนะครับ T2 แล้วก็เป็น T3 นะครับ F7 T3 K 15 โอเค T3 ถัดลงมาตำแหน่ง transfer ก็เป็น F5 T3 นะครับ TRAN คำสั่ง transfer นะครับ โอเค T3 แล้วก็เป็น T ตรงนี้เป็น T4 F7 T4 K 15 นะครับ TRAN โอเค convert แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น T4 นะครับหน้าสัมผัส T4 ก็เป็น F5 T4 Enter แล้วก็ transfer เลยนะครับ TRAN โอเค แถวแรกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาแถวที่ 2 ต่อนะครับ เพราะตำแหน่งนี้ ตรงนี้ก็จะต้องเป็น T0 เช่นเดียวกันนะครับ ในแถวที่ 2 ตรงนี้ก็ต้องเป็น T0 F5 นะครับ T0 โอเค แล้วก็ทานนะครับ TRAN F4 ขอดูนิดนึงตรงนี้ T4 แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น T5 จริงๆ ตรงนี้เราใช้วิธี Copy เลยก็ได้นะครับ Copy แล้วเราก็มาวางนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น T5 แบบนี้ก็ได้นะครับ T5 แล้วก็ Enter แบบนี้นะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็น F5 F5 T5 นะครับ แล้วก็ Enter TRAN Enter นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ จาก T5 ก็ต้องเป็น T6 เดี๋ยวเราวางเลยนะครับ T6 เราก็แก้จาก T4 ตรงนี้นะครับเป็น T6 นะครับ เพื่อความรวดเร็ว แล้วก็ F4 นะครับ 5เช็คดูนิดนึงนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น F5 T6 Enter TRAN T6 ตรงนี้ก็จะต้องเป็นวางนะครับเป็น T7 นี่เราก็แก้เป็น T7 นะครับ โอเค ตำแหน่ง transfer ก็ต้องเป็น T7 นะครับ T7 TRAN โอเค T7 แล้วก็เป็น T8 นะครับ เราวางเลย ตรงนี้เป็น T8 T8 แล้วก็ ตำแหน่ง transfer เพื่อที่จะกลับนะครับ F5 T8 Enter โอเค กด F4 ไปเลยนะครับ ทีนี้มาดูแถวสุดท้าย แถวสุดท้ายตรงนี้ผมขอใช้เป็นสวิตช์บ้างครับเพื่อดูเป็นทางเลือกนะครับ เพื่อความเข้าใจในการใช้วงจรนะครับ สวิตช์ X 1 แล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูการทำงานว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ F กด F4 เลยนะครับ ทีนี้ตรงนี้ เมื่อกี้ เราใช้ถึง T8 ตรงนี้ก็ขอเป็น T9 ต่อเลยนะครับ เราวางแล้วก็แก้เป็น T9 ครับ T9 Convert หน้าสัมผัสก็เป็น T9 นะครับ F5 T9 TRAN ที่เช็คดูบ่อยๆ เพื่อว่าบางทีเราอาจจะใช้ซ้ำนะครับ ก็ ต้องเช็คดูนะครับ เดี๋ยวการทำงานจะเพี้ยน T9 แล้วก็ต้องตรงนี้ก็ต้องเป็น T10 นะครับ T10 เรา copy ไว้แล้วนะครับ T10 โอเค F4 ตรงนี้ถึง T10 แล้วนะครับ F5 T10 แล้วก็ทานนะครับ AN โอเค F4 T10 แล้วก็ T11 ใกล้จะจบแล้วนะครับ วาง T11 ตัวนี้เป็น T11 นะครับ โอเค หน้าสัมผัสก็เป็น F เดี๋ยวนะครับ หน้าสัมผัส F5 F5 T11 แล้วก็ทาน TRAN โอเค T11 แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ T12 T12 โอเค ตรงนี้เป็น T12 F5 T12 TRAN ทุกตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ มีตรงนี้เป็นสวิตช์ เดี๋ยวเรามาดู การทำงานนะครับ เดี๋ยว compile ตรงนี้ต้อง convert ก่อนนะครับ convert F4 นะครับ ลอง compile ดูนะครับ สำหรับ ท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิป ต่อๆไปนะครับ ก็จะลงเรื่อง PLC นะครับ สลับกับ วิชาพื้นฐานอื่นๆนะครับ หลังจากที่ compile เรียบร้อยนะครับ ลองดูการทำงานนะครับ เรามี timer อยู่ด้านบนนะครับ คือ T0 นะครับ ก็จะสั่งให้ วงจร 2 วงจรนะครับทำงาน วงจรที่1นะครับ แถวแรกแล้วก็วงจรที่2นะครับทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ ถ้าใครต้องการใส่ output ก็สามารถ ใส่ขนานจาก T1 หรือจะออกแบบวงจรอื่นก็ได้นะครับ ในแต่ละ step ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็ออกแบบเป็นวงจรไฟวิ่งให้ดูนะครับ ถ้าใครจะต่อ output ก็ใส่ Y ออกได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูแถวสุดท้ายยังไม่ทำงาน เพราะว่าผมใส่เป็นหน้าสัมผัส x1 เดี๋ยวเราลองมาดูทำงานดูนะครับ ถ้าผมกดตัวสวิตช์ x1 จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมลองกด ถ้าเราต้องการตรงนี้บอกแล้วเป็นวงจรทางเลือกนะครับ ถ้าเรากดวงจรที่ 3 ด้วยสวิตช์ x1 ตัวนี้นะครับ ค้างไว้ เห็นไหมครับ <coughs> T0 จะไม่ทำงาน เพราะว่าเหมือนว่าเราช็อต ตำแหน่งที่ 10 ตรงนี้นะครับ ตำแหน่ง transfer หมายเลข 10 ตัวนี้นะครับ ไฟก็จะวิ่งผ่านมาแถวนี้เป็นทางเลือกในกรณีที่เราต้องการใช้วงจรนี้วงจรเดียวเราก็สามารถกดสวิตช์ x1 ลงมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลอง กดออกนะครับ ขอกดสวิตช์ออกนะครับ โอเค ก็จะกลับเป็นวงจรที่ 1 กับ 2 ทำงานเหมือนเดิมนะครับ ลองดูที่ T1 นะครับ T1 ก็จะ สามารถนับเวลาได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ การทำงานของวงจรแบบทางเลือกก็จะคล้ายๆกับวงจรขนานที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือ ผู้ชมที่สนใจนะครับ ที่ชื่นชอบการเขียนด้วยภาษา SFC นะครับ ก็ลองไปโหลดโปรแกรมแล้วก็ลองทดลองดูนะครับ ถ้าติดปัญหาก็ลองคอมเมนต์มาเขียนไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปลักษณะนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องพันงานช่างด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ